ออกแค่ของเพิ่น
อืม
เจ้าของกับลูกสาวกับพันดีอยู่
ครับ
ลูกสาวพันว่าให้มาอันมันมีต้นขนวนไงแล้วก็อันพระกระเจ้าอ้อมโพนอยู่เมื่อคืนเพิ่นไม่เขาก็พันอยู่เพิ่นว่าพระพันเด้อเพิ่นว่า
อ๋อ
เพิ่นก็บอกอีตัวเพิ่นหัน
บ่
เพิ่นบอกฟัง
ใบอะไร
เอาใบอะไรเขียนเนี่ยอาจารย์
เขาเรียกใบอะไรอาจารย์
ใบหญ้าคา
ยาคาบ่ อาจารย์โกยไม่บอกเคล็ดลับ
เขียนก่อน9 7
อืม
4
อาจารย์สับ97เลยบอก
อืม
เขียนมา79
เขียนมา79ทำไม
สับ 97
อืม
จะสับ97จะสับตัวกลับ
อ๋อ ไหนมีดล่ะ
ไม่ต้อง
การ
อยู่ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชมคนสุรินทร์ทีวีครับวันนี้ผมเดินทางนะครับมาที่ ศาลตายายนะครับมากับอาจารย์โกยนะครับเพื่อขอโชคขอลาภนะครับณสถานที่แห่งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปขอโชคขอลาภกันนะครับกับศาลตายายนะครับตามผมมาเลยนะครับ ตามมาเลยครับผม โอ้ใส่เสื้อเหมือนกันเลยเนาะ สองคนเนี่ย
อัน ครูกับลูกศิษย์เขาต้องใส่เสื้อตัวเดียวกัน
โอ้ต้องใส่เสื้อเหมือนกันอีก
ครู
กันเลยวันนี้ แต่อาจารย์โกยใส่เสื้อตัวนั้นหล่อนะ เสื้ออะไรนะคนสุรินทร์ทีวีคนสุรินทร์ทีวีอ่ะนะ
ไม่ได้ซักนี่ไม่ได้ซัก
โอ้มันไม่ได้ซัก
อะไรอะไร ยังไม่ใส่
อย่าลืมชาจะลืมนะ
โอ้เสื้อไม่ได้ซักใส่บ่อยเกินนะ
ใส่บ่อยคือเดี๋ยวไม่ได้ซัก
ใส่บ่อยเกินเลยไม่ได้ซักเลย ชอบเสื้ออะไรนะ
เห็นผมใส่ไอ้เสื้อสองตัวนะแล้วก็เสื้อไทยรัฐไอ้
อ๋อเสื้อคนสุรินทร์ทีวี โอ้อาจารย์ แม่บ้านชอบใส่เสื้อคนสุรินทร์ทีวีด้วยป่ะ
โอ้แต่ผมไม่ให้
ไม่ให้ใส่เนาะ
โอ้ยสุดยอดสุดยอดอาจารย์สุดยอด
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุตอนนี้นะครับอาจารย์โกยกำลังทำพิธีแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปใกล้ๆเนาะอาจารย์โกยทำพิธีแล้วนะครับขอโชคขอลาภให้กับFC ทุกท่านนะครับใครเข้ามาแล้วก็พิมพ์สาธุสาธุนะครับก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคนสุรินทร์ทีวีครับ
เอามือดึงไว้นะ
ดูไว้
อืม
เออ ให้คนเห็นหูเจ้า
อืม นะ
มันลอยงามอยู่
กินหมากกินผู้กินหยังนำเด้อตายาย แหม
ได้เลิกได้ยามแล้วตีนแล้วรถติดนะ
อุ้ย
อยาก
ได้เลิกได้ยามแล้ว
ใส่เทียนนะ
คือจะบ่ติดดอกแก้วเอ้ยมันนุ่ม
โอ้ครับผมอยากได้ดูแสงเทียนสักหน่อยนะ
วันนี้จะเอาแม่นๆเลยบ่อาจารย์
เพราะผมไม่อยากให้ใครผิดหวังในตัวผมเหมือนกัน
ไม่อยากให้ใครผิดหวังเลยสาธุสาธุ
สาธุเด้อ
อาจารย์โกยบอกว่าไม่อยากให้ใครผิดหวังในตัวของอาจารย์โกย
ไม่อยากให้ใครผิดหวังเลยงวดนี้
จังไดก็เก่งๆเด้อยาเอ้ย
นะ เหมือนใครมาเขียนไว้เลย
พระสังวานข้าพเจ้าขอเจอพระการเสด็จเป็นหัวใจข้าพเจ้าขอตายายสิ่งใดๆให้ประสิทธิ์ประสาทแก่ตัวข้าพเจ้าณบัดเดี๋ยวนี้โอมฤาษีทั้งผองจงช่วยประสิทธิ์ประสาท
สาธุสาธุอาจารย์ นี่อาจารย์ประวัตินี่รู้สึกว่าจะขมักเขม้นจริงๆนะวันนี้
วันนี้เอาจริงวันนี้
วันนี้เอาจริงจะได้3ตัวตรงๆละ
ตัวเลยโว้ย
สาธุให้อาสามโตสองโตก็ได้ให้เก่งๆกันเด้อยาเอ้ยสาธุมันทุกข์แห่งยากเลย ทุกครั้งครับ
จบแล้วก็น้อยยายเนาะค่อยเบาเนาะ ยายแม่นๆเลยว่ายาย เดี๋ยวค่อยแม่นๆ
สไลด์ไปเรื่อย ดูบรรยากาศ
สิเอาสามโตบ่ได้สามก็ขอแต่สองก็ได้
เดี๋ยวสองตัวก็เอา
สองโตก็เอางวดว่าหันที่มัน
ฮะ
งวดนั้นอีกอย่าง
หมวดบนหนึ่ง
ว่าหันเอาน้ำอีกอย่าง
เอาน้ำหลาน
อันเพิ่นบ่ได้บอก
บ่
3,200
ได้เท่าใดได้จักบาทหมด
บ่ได้พอบาท
บ่
3,200เพิ่นบ่มาเอิ้นเพิ่นบ่บอกเลย
เอางวดนี้แหละเนาะ เอางวดนี้ละเอางวดนี้ละเนาะ นะในวันนี้ นั่งนบแบบ บอกกระพริบตาเลย มือก็บ่ตกสำแนงมือนี้ตั้งสมาธิอย่างแห้งเลย โอ้ยสมันเพิ่นคัก สาธุสาธุสิเอา3ตัวเลยติ FC สิบ่รวยซุคนบ่ FC พี่นิวสิบ่รวยซุคนบ่มื้อนี้ห้าน้อยนี่ ก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์เด้อคนสุรินทร์ทีวีนำครับผมมื้อนี้ก็มากันหลายช่องครับ อาจารย์โกยตั้งใจมาก ตั้งใจมากอาจารย์โกยวันนี้
ฟังเขาเดี๋ยวเขาก็ให้ไปสิเนาะไอ้ครู
สำหรับใครเข้ามาแล้วก็ขอพิมพ์สาธุสาธุนะครับก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ให้กับคนสุรินทร์ทีวีด้วยนะครับ คนสุรินทร์ทีวีนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อสาธุสาธุ สาธุสาธุ ใส่เสื้อคือกัน ลูกศิษย์กับอาจารย์ครับ วันนี้ลูกศิษย์กับอาจารย์เพิ่นมานำกันครับ เบิ่งมา ให้ใส่เสื้อคือกันอีกต่างหากสามตัวสามตัว สาธุสาธุสามตัวตรงๆ
คือการของเราดีแต่จริงๆพอเราบอกที่พ่อแม่
บอก อาจารย์เอาแล้วออกแล้วออกแล้วได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วอาจารย์ ได้แล้ว ขอปากกากับดินสอ ให้ท่านประวัตินะครับ ยิงให้กัน สาธุใครเข้ามาแล้วก็พิมพ์สาธุสาธุด้วยเด้อ สาธุสาธุรวยนำกันนะครับรวย รวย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 
เห็นไหมออกสีแดงๆเลย
โอ้ออกสีแดงเลยอาจารย์
ครับ
ชึบโอ้โหตัวใหญ่จัง โอ้โห
สาธุสาธุอาจารย์โกย ให้มาแล้วอาจารย์โกยให้มาแล้ว ครับ
สาธุสาธุ
สาธุ อาจารย์โกยมันเงียบนะครับ นิ่ง
นิ่งแรงอาจารย์โกยวันนี้
ลมมาอีกแล้ว ทำเสร็จปุ๊บลมมาเลย ครับลมมาเลย อาจารย์โกยเขียนนี้ก็ขอให้ออกเด้อจะที่จะทางเด้อสาธุสาธุ
อาจารย์โกยวันนี้นิ่งแรง
นิ่งเนาะ
นิ่งนิ่งนิ่ง
ยังไม่ได้ไปได้แต่
เดี๋ยวได้ไปนิ่งแล้ว นิ่งเลยเนาะ
มาตรงนี้ทำไมมัน ชอบใกล้ๆจะเลขเดิม มาตรงนี้ชอบใกล้ๆจะเลขเดิม
อะไรนี่คือ
มาตรงนี้ทีไรออกทุกที
ใกล้จะเลขเดิมแต่ออกทุกทีตอนนั้นไหนก็ได้
ออกทุกที
05แต่มัน17นะ
อืม
เดี๋ยวที่พากันว่าเลขเดิมนะ
ครับ
729ไม่ใช่เหรอ
ไม่มันมี17ข้างหลัง
ใครมาแล้วก็พิมพ์สาธุสาธุแล้วก็
มี17 ข้างหลังแต่ข้างหน้าไม่รู้จำไม่ได้
ฝากกดไลค์กดแชร์คนสุรินทร์ทีวีด้วยนะครับ
ผมจำได้แต่17
อ่า
ที่เราตอนที่บนบานศาลกล่าวที่ใส่ซองให้ผม ประมาณสัก 3,000 กว่าบาทเนี่ยยาย
อ่า
ครับ
อ่า
บอกว่าทำไมมันมีแต่เลขเดิม
อ่า
มันได้อย่างนั้นมา
งวดนั้นน่ะ
ครับ
งวดนั้น ที่
งวดแรกเลยที่พามาครั้งแรก
ที่ใส่ขันให้
ยื่นฟังนี่ ยื่นฟังในทายไปหุ่นจังสิเห็นสาร
3,900
นั่นแหละ
3,900เนี่ยลงมาแล้ว
ลมมาอีกแล้ว
งวดนั้น729เนาะ ก็เลขที่อาจารย์คุยให้มาแล้วนะ
เลขที่อาจารย์โกยให้มาแล้ว แอดประวัติตัวไหนนะครับ
นี่ไง
ตัวนี้เลยบ่ ชี้ตรงนี้เลย
นี่
ไหน
นี่
นี่
ลายเซ็นไงนี่ลายเซ็น
อ๋อลายเซ็น นี่ลายเซ็น
นี่ลายเซ็น แต่วันนี้เขาใช้น้ำหอมเสน่ห์รัญจวนนะอาจารย์โกยนะ
อาจารย์โกยใช้น้ำหอมเสน่ห์รันจวนด้วย
ใช่ ตอนนี้ใช้น้ำหอมเสน่ห์
ของปู่คำแสนด้วย
ใช่
เปิดดิโท
ของลูกพี่ก็ให้ผมไม่ได้ซักเสื้อผ้าเนาะซักเสื้อ
อาจารย์ ไม่ได้ซักเสื้อผ้าเลยใช้น้ำหอม <laughs> ใช้เสน่ห์รันจวนของปู่คำแสนด้วย
ยายจานยายบอก
โอ้
จานของยายอันนี้จานของยายยายก็มาเอายายยายได้แล้วเนาะยาย
สุดยอดสุดยอดสุดยอดอาจารย์ อ่ะใครมาแล้วใครเข้ามาแล้วก็พิมพ์ด้วยนะครับนี่พิมพ์ตัวนี้เลยนี่พิมพ์เลย
ต้องเขียนให้ไหมยาย
ก็
เขียนให้ไหมเอาเขียนให้ไหม
คนสุรินทร์ทีวีนะครับฝากกันกดไลค์กดแชร์คนสุรินทร์ทีวีด้วยนะครับผมนี่นะครับตัวนี้เลยนะครับอ่ะ
ต้องเขียนไหม เขียนอยู่ เดี๋ยวเขียนให้คุณยายก่อนนะ
ขอบคุณมากๆเลยสำหรับอาจารย์โกย
ครับ
เพิ่นให้เจ๋งๆได้บอกก่อน
ให้เจ๋งๆเลยวะ
มันสิเจ๋งอยู่
ว่าจะได้ก่อย่ายงวดนี้
เลขไม่ใช่นี่
บ่ลูกสาวเพิ่นขัน
ฝัน
ว่าไปน้ำโพน
โอ้เพิ่นฝันว่าให้ป้าเหล็กน้ำโพ่น
เรียนแบบลายเซ็นอาจารย์
แม่
ลายเจดจาน
โกย
บอกนี่
โกย
มันขันเมื่อคืน
เรียนแบบลายเซ็นอาจารย์โกยถ้าเรียน
ฝันเมื่อคืนนี่
ว่ามีเกิดพระเจ้าเยอะเยอะว่ามี
ไม่ได้เลย
บ่
อันนี้โกยนี่โกยเลย
เกิดใหม่ไง
อันนี้นี่ของใคร
เขาจะให้อยู่
ให้อยู่
ของผมเลยอ่ะยาย
ครับครับ
ก็บอกนี่มาว่าให้ฟังว่าไง
ยายนี่ยาย
ยาย
อ๋อยายถือเอาก่อนครับ
สาธุ
สาธุสาธุสาธุ
ยายเอ้ยยายเอ้ยตัวเอ้ย
ตอนนี้เพิ่นว่าอันนี้ต้นพระเจ้า
ได้แล้วได้แล้วได้เลขแล้ว
ไว้ใต้เขียงแล้วแกเอามีดสับเข้าไปในบ้านแก
มันนี่ที่เพิ่นว่ามีต้นพระเจ้าอ่อน
บ่
ต้นไม้ใหญ่อยู่เพิ่นว่า
ต้องไปเหยียบไว้ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวจะตามไป
อันพระกันก็หันเด้อเพิ่นว่าเพิ่นบ
จะไปดูเลย
อืม
อกกับลูกสาวลูกสาวบ่
ครับพอดีเลย
ที่จะไปขอ
เคยอัน
ครับ
ไปดู
นี้
การเหยียบอาจารย์โกนะ
บ่
ป้าตลาด
วิธี
ลูกสาวบ่เคยเสือจักเทื่อเทื่อนี่ลูกสาวเสือเลยลูกสาวพันเห็น
บ่เคย บ่เขาอันใดไม่ทั้งอื่นเรื่องแล้วเขาผันมุก
รู้ไหมผมไม่อยากให้
บ่
พุทธมันเพิ่นเหลือต้น
เพิ่นนี่ละต้นแห้ง
เพิ่นว่าอันมึงต้นพระเจ้าเยอะๆอ่อนมึงต้นไม้ใหญ่อยู่กลางเพิ่นว่าตั้งโพนเพิ่นให้พระ
โอ้ โอ้ กระโพ
หันเพิ่นว่า
ครับกระโพดนี่เลยที่สนายาย
แนวไปครับ
ก็นั่นก็นั่งว่าเบาก็นั่งว่ามันเนี่ยมันต้นพระเจ้าก็มันมึงต้นพระเจ้าอยู่
ต้นกระเดานี่
ดี
ต้นนี้ก็ต้นยังใหญ่นี่
เขามาเก็บค่าศพ
ต้นนี้ยังต้น
ต้นขนวน
ต้นขนวนใหญ่
เขามาเก็บค่าศพจำได้
ต้นขนวนใหญ่ก็ต้นกระเดา
เออเพิ่นว่าบางที่เขาบอกลูกสาวฟัง
บ่
แต่ลูกสาวมันบ่เคยมาเนี่ยจักเทื่อจังได๋เพิ่นก็ว่าคุณเจ้าก็ได้เจ้าที่เจ้าข้าง
สาธุสาธุ
เจ้าที่ของเราสมรักษาปูนาให้จริงๆด้วยนะเอ้ยเกิดมาเพื่อได้มาเฮ็ดงานใหม่ๆนะจ้าถูกเด้อ
ครับ ให้เจ๋งๆเรื่องงวดนี่ ให้ซาให้ลือ ยายบ่ถอดหมวกติเขาสิบ่เห็นหน้ายายติ
เออยายเอ้ย
เออยายถอดหมวกเนี่ย นก
รวม
อันน่ะ สาธุสาธุ
เอา มาสักตัวนึง
ขอให้
ถูกให้มาให้ร่ำรวยเจ้าที่เจ้าข้าง
แม่น
คุณพาคุณเจ้าก็ได้เจ้าแสง
เออ
เออกูเจ้ารับ
ตะเวนจะขึ้น
เออ
แม่นี่เด้อตายายเอ้ย
ให้งานนั่น
มันเดินกูพวกแม่เต้เนี่ยดาละรุยเต้
มาเขาข้อพันอีกแง่มือแรง
มือแรง
ให้คือหลายๆเด้อจ้า
ครับ
มันก็รถเทนมา
สาธุ สาธุอ่ะก็ให้มันหมาเนาะยายเนาะ ให้เลขตัวใด
นี่เด้อเลขตัวนี้เด้อ
โอ้เลขตัวนี้เลยบ่ยาย
ตัวนี้เพิ่นให้เจ็ดเก้า
79
ก็ชี้ชี้นี่
บ่
เออเพิ่นให้ได้อยู่เพิ่นว่า
โอ้สิให้ออกอยู่
นี่ให้มันออกแค่ของเพิ่น เจ้าของกับลูกสาวกับพันดีอยู่
ครับ
ลูกสาวพันว่าให้มาอันมันมีต้นขนวนไงแล้วก็อันพระเจ้าอ้อมโพนอยู่เมื่อคืนเพิ่นไม่เขาก็พันอยู่เพิ่นว่าพระเจ้าหันเด้อเพิ่นว่า
อ๋อ
เพิ่นก็บอกอีตัวเพิ่นหัน
ครับ
บ่
เพิ่นมาบอกฟังเพิ่นว่าขนม
อืม
เพิ่นว่าพระเอามันเกิดพระเจ้าเจ้าของก็ว่าจะสังเกตนะ
เพิ่น บ่
ว่ามีต้นพระเจ้าอยู่
มันก็มีอยู่ 3ต้นนำตัวนี้
ก็มีแต่ต้นอย่างเนาะ
ต้นแต่ต้นกระเด้าต้น อีหยังก่อนนี่ใหญ่
ก็บ่ได้สังเกตอีมันผันมาขึ้น
บ่
อืม
เพิ่นว่าพระหันเด้อเพิ่นว่ามีต้นพระเจ้ากับต้นขนวนใหญ่เพิ่นว่า
บอกให้มาเอาที่นี่
เพิ่นบอกลูกสาวคุณ
ในฝัน
นั่นแหละในฝันน่ะ
นั่นผันลูกสาวของอีนะ
ก็
ครับ
ผลมาแล้ว
ผลมาแล้วไปโอเค
สาธุสาธุสาธุ
ไปได้
ครับ
ยายไปยายขอบคุณหลายสาธุสาธุ
โอ้ยจ้าถูกหันดีๆด้วยงา
มัน
ตอนเย็นวันที่ 16
ถูก ลาตอน
ล่าละบ่ยาย
ลาตอน
ยายล่าแล้วก็ผมก็สิได้ล่าคือกันแล้วก็ขอบคุณสำหรับFC ทุกท่านนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามก็ใครยังไม่พิมพ์สาธุก็พิมพ์สาธุให้ด้วยนะครับผม ขอให้คุณผู้ชมนะครับชมคลิปนี้ก็ร่ำรวยกันสุขคนครับถูกหวยรวยเบอร์รางวัลที่หนึ่งกันสุขคนกันแล้วกันครับผม เอารางวัลที่หนึ่งเลยเนาะยายเนาะ2 ตัว 3 ตัวตรงๆเลย เจ๋งๆ ครับผมอ่ะรวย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 ครับในกันในปันเลข11เลยเนาะ
ธรรมดาไม่เคยทำแบบนี้นะ
ไม่เคยทำแบบนี้เลย เดินในการปันเลข11เลย อาจารย์เขียนแล้ว
แรกก็
มีใบตะไคร้อีกนะโอ้ใบอะไร
เอาใบอะไรเขียนเนี่ยอาจารย์
เรียกใบอะไรอาจารย์
ใบหญ้าคา
ยาคาบอก
เดาไม่ถูกครับยายอาจารย์เดาบ่ถูก
ใบอะไรอ่ะ ไม่รู้ อาจารย์โกยไม่บอกเคล็ดลับ
เขียนก่อน9 7
อืม
4 4
นะครับเขียนให้ 97กับ
97 อาจารย์
9 7 กับ 4 4
44
อาจารย์สับ97เลยบ่
เขียนมา79
เขียนมา79ทำไม
สับ97
จะสับ97จะสับตัวกลับ
อ๋อ ไหนมีดล่ะ
ไม่ต้อง
การสับจาก
อัคเน
ทิศตะวันตก
อัคเน ทิศตะวันออกเฉีย
บุรพาอัคเน
งใต้
เหมือนทักษิณกับ ตันคนนั้นเถียงกันอยู่มีจุดที่นะ
เรื่องทิศ
เรื่องทิศ
ใหญ่ๆมี4ทิศคือ
หนึ่งที่พัน
1ทิศพัน
ที่รู้
2ทิศเหม็น3ทิศอุ
อ่ะ
อ่ะแถมทิศโกยเข้าไปอีกคลิปหนึ่ง อึ๊บ อยู่อยู่ อยู่ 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 อยู่
หลวงพี่ ยืมฐานหน่อยก้อนน้อยที่สุดเลย ยืมฐานหน่อยก้อนน้อยที่สุด
ยืมถ่ายเอาก้อนเล็กๆ มันไม่ออกว่ะอาจารย์
ไม่ติด
เอาด้ามนี้ดีกว่ามันเหมือนปากกาดิ อยู่
สำหรับตำราที่เราเรียน
อยู่แน่นอน
วันนี้นะครับ
ก็อยู่ครับ
สับให้อยู่
นู่นของบ้านนี้นี่บ้านหลังนี้นี่ ถูก
ถูก
ครับก็ซื้อมา ให้ผมสับเหมือนแบบนี้แหละ ครับ
สับทีไรอยู่ทุกทีออกทุกที
ครับ
อ๋อ
แต่แกไม่ได้ซื้อเยอะ
ว่า
ซื้อ2 บาทคูณ2 บาทอย่างนี้นะ ชื่อยายต้อยนี่บ้านนี่
ครับ
ครับ
แถวนี้
อาจารย์งวดประจำวันที่เท่าไหร่เนาะอาจารย์
งวดประจำวันที่16
ว่า
สิงหาคมอะ
อืม สิงหาคมมะ
มะก็คือหยุดไม่ไปไหนมะอาอุเห็นไหมมะ
มะ อ๋อ มะอะอุแปลว่าอยู่
อยู่หยุด
อืม
นะครับ อาจารย์โกก็เขียนยันทับไว้เลขไว้กับที่ใบตองนะแล้วก็
ครับ
อืม
สับอันนี้ใช้อะไรเขียนนะเมื่อกี้เขียนกับใบตอง ใช้ใบ
ยาคา
หญ้าคานะครับหญ้าคาก็ไม่รู้ไปเก็บไว้ตั้งนานนะ
ไปเก็บมาจากไหน
อาจารย์โกก็เก็บมาบ่อยใช่ไหมเก็บไว้
ไหนครับ ก็เก็บไว้นี่ที่ผมพรมน้ำมนต์เวลาขึ้นบ้าน
อ๋อ
อืม
ใหม่นี่นะ
เวลาขึ้นบ้านใหม่ให้เขาก็จะเอาหญ้าคาที่พรมน้ำมนต์
ครับ
ครับ
อันนี้ก็เด็ดมา นะครับ
โอ้อันนี้ผมไอ้ที่เอาออกจากที่ผมมัดแล้ว
ฉีก ดึงเอาออกมา
อืม
ดึงเอาออกมา ครับ
นะครับ ก็ขอให้เลขตัวนี้
แล้วอยู่
ให้อยู่แล้วอาจารย์โกยให้อยู่แล้วสับให้แล้ว
สับให้แล้ว
อะไรก็ทำพิธีให้หมดแล้ว
ทำทุกอย่าง
เนาะก็หวังว่าจะให้มันอยู่ตัวนี้
อืม
เป๊ะ
เป๊ะตัวนี้ เนาะนะครับ ขอบคุณอาจารย์โกยมากนะครับกับ
ครับครับ
ขอบคุณ
การ
ครับครับ
ครับเอาให้พร
ทำ
ให้พร FC ทุกคนทุกท่าน
ครับ
ครับ
ทั้งหลายที่ปรารถนาอยากจะถูกหวย
ไม่อาจารย์โกยผมขออนุญาตหน่อย
ขอ คน
ครับ
อย่าลืมที่ผมบอกก็แล้วกัน
ครับ
อืม
สมุดสีเหลืองสมุดสวดมนต์
อืม
ครับ
ของวัดศรีเอี่ยมอยู่ ที่กรุงเทพ
อืม
เลข รถเมล์561มั้งประมาณนี้แหละ
อืม
นั่นแหละถ้าใครถูกหวยมันไม่แพงหรอกครับประมาณสัก65 ถึง 70นี่แหละครับ
อืม
ถ้าถูกงวดนี้นะครับ
ครับ
ขอ สมุดสวดมนต์หนังสือสวดมนต์
อืม
ครับ
ครับ
ถ้าใครไปเจอเนาะใครเจอตรงไหนผมพยายามหาหลายวันแล้วมันไม่เจอ
ครับ และก็อีกอย่างหนึ่ง
อืม
ขอให้ท่าน จงจะมีความสุข ห้าม เอาฟ้าผ่า
อืม
แล้วเอาเมฆ กับเมฆมาชนกันแล้วมันจะดังเสียงกลุ่ม
อืม อืม
นั่นแหละ เสียงกระทบ
อืม
เสียงกระแทก
อืม
แล้วก็เกิดไฟแลบมันลงล่าง
ครับ
อืม
อย่าทำแบบนั้น
อืม
ครับ
คือเมฆมันก็ลอยมาลอยมาเรื่อยๆ
อืม
พอมาชนกันปุ๊บเป็นฟ้าแลบลงล่างพึด
อืม
ครับ
ครับ
อย่าทำให้เป็นฟ้าแลบ
อย่าทำให้เป็นฟ้าแลบก็แล้วกัน
ก็แล้วกัน ถ้านี่อัตนัยถ้าปรนัยคืออย่าเถียงกันอย่าอะไรกันเลย
อย่าทะเลาะเบาะแว้งกัน
อืมขอให้ถูกขอให้ถูก
ครับ ขอให้ถูก
อืม
โอเคครับ
อ่ะขอบคุณอาจารย์โกยหลายครับผม
ขอบคุณอาจารย์โกยมากครับ
ครับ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 จุงกะจุงกะจุงกะโยเวงแข่งเจริญรถซีเมียนเกิดกนัดเมียนโยเวงแข่งเจริญเต้าตราพดชินเมียชินสตราเมียระบิดเบียนเต้พงรุนดินี่
สาธุกะสาธุสาธุ อืม อืม
สาธุสาธุ
อะไรนี่
เจี้ยเจี้ยเจี้ย
เลขคู่
ให้นิ้วชี้ นิ้วชี้เวลาพรมน้ำมนต์ก็ต้องใช้นิ้วชี้
อ๋อ
ก็ให้แทนน้ำมนต์ไง
อ๋อครับ
จ้า
อ่ะขอบคุณอาจารย์ลาย
จ้ะ16ประมาณสัก 5 โมง
สี่โมงสี่โมง
5 โมง
เอา5 โมงเย็นเนาะ
ครับ5 โมงเย็นได้เฮเขาไปเบิกสตังค์มาแล้วไง
ได้เฮทุกคนเออเบอร์
ได้เฮเลย
ได้เฮเลย
ครับ ไปเบิกสตังค์มาแล้ว
เวลานั้น ได้เฮ
ครับ
มันออกตั้งแต่4
แน่นอน
โมงเนอะ
ครับ
อ่ะโอเคขอบคุณ
จะเปิดไหม
เดี๋ยวย่างครับ
มากครับ
ไม่เปิด
กี่วัน
คือ
กี่วันถึงจะมาเปิด
จนวันหวยออกแล้วเปิดเลย
เอาหวยออกค่อยมาเปิด
ครับ
เดี๋ยวหวยออกเราจะมาเปิดด้วยกัน
ครับ
ตรงนี้นะครับ
หาอะไรเต็งๆไว้หน่อยเดี๋ยวลมพัด
ครับโอเค
ไม่
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ